สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ ไปต่อกันค่ะ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ราศีค่ะ 12 ราศีใดที่ได้รถมีบ้าน มีบ้านแล้วก็ได้รถนะคะ ภาพรวมพอสังเขปนะคะ พิจิกธาตุน้ำค่ะ ขยันเข้าไว้ค่ะ ขยันให้เหงื่อออกกาย โชคดีจากความขยันนี้นะคะ สมัครงานหางานส่งใบสมัครไปหลายถิ่นที่นะคะ เตรียมพร้อมสอบสัมภาษณ์นะคะ โชคดีจากความขยันนี้ ที่ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ พักผ่อนไม่เป็นเวลา อันนี้ระวังระบบสายตานะคะ พลังของความคิดวิตกกังวลเรื่องการงาน ว่าโชคดีที่เราขยันแล้วก็อย่า ไปคาดหวังอะไรมากนะคะ อาจจะผิดหวังนะคะ เพราะว่าสถานการณ์นี้บอกว่า ความหวังนะคะ ให้เรา ใช้ชีวิต ไปเรื่อยค่ะ พักผ่อนไปด้วย พักร้อนไปด้วย อันนี้การงานทำงานเก่าแก่ ลงตัวแล้วค่ะ ลงตัวการงาน ลงตัวกับการงานที่อยู่ใกล้ริมน้ำนะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ เราจะพายเรือไปฝ่าคลื่นลมแรงเรือก็คว่ำนะคะ เราดูสถานการณ์เศรษฐกิจฟุบแฟบนะคะ ผู้คนไม่ค่อยจับจ่ายนะคะ ภาวะเงินเฟ้อ วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะ การงานนี้ฉลอง ผู้คนรายล้อมกับการงานนะกรรมอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานอาชีพนะคะ ไปอยู่ในเรือนพันธุบ้าน ความมั่นคงปรากฏแล้วด้วยประสบการณ์นะคะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์การงานอาชีพ พบกับดาวพุธ คู่สติปัญญาวิชาการความรู้นะคะ วางแผนนะกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะ การเปลี่ยนแปลงค่ะ หาลาภผลการงาน ถ้าจะทำในสิ่งเดิมๆ เราก็ต้อง มีอะไรใหม่ๆ อย่า จดจดจ้องจ้องนะ อย่าทำอะไร ที่ นะ ไม่ไว้ใจตนเองนะ ต้องเชื่อมั่นในตนเข้าไว้นะคะ ความขยันนี้เราจะสามารถทำได้สำเร็จนะคะ โชคดีขยันงาน โชคดีโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นที่ไว้วางใจตนเองและ นะเพื่อนบ้านนะคะ นะ หาอะไรเลิศเลอ perfect ไม่มีหรอกหนานะคะ ถ้าจะ รอให้อะไรสมบูรณ์แบบไม่มีค่ะ โอกาสเตรียมความพร้อมไว้เสมอมาถึงแล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองค่ะนะ มีอุปสรรคปัญหาค่ะตนเองค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วนนี้เล็งลัคนา หุ้นส่วนนี้ ผูกพันกัน แต่ในภาวะเศรษฐกิจก็เงียบกริบนะมัน ทำให้สั่นสะเทือนนะความหวังกำลังใจก็เริ่มที่ ตัวเราวางแผนนะโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะเปิดตัว ให้ ได้พบกับ การแข่งขันที่ตนเองนะคะณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะการงานการเปลี่ยนแปลงหาลาภผลต้องใช้ประสบการณ์ด้วยนะคะ ถ้า มีงานอีกงานหนึ่งเข้ามาก็ลองทำดูนะคะเพราะว่างานเดิมๆนั้นมั่นคงแล้วหรือว่า เราถนัดงานที่ทำมายาวนานแล้วมั่นคงก็ จังหวะชีวิตก็ต้อง รอด้วยนะคะนะวันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะนะ การเข้าไปมีหุ้นส่วน ร่วม นะต้อง ให้กำลังใจที่ตัวเราค่ะ นะณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงค่ะ สั่นสะเทือนเรื่อนลั่นบางทีมันก็เงียบกริบนะ ถ้าจะมาร่วมชุมนุม หารับผล Work from home ก็ต้อง เรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะอย่าทำในสิ่งเดิมๆค่ะ คนโสดค่ะคนโสด มีพบกับอุปสรรคนะคะนะ โอกาสเตรียมพร้อมค่ะมาพิสูจน์ว่าเรา จะสมหวังหรือไม่นะ งานค่ะ คนโสดค่ะตกหลุมรัก รักในงานศิลปะนะคะเป็นคนสวยคนหล่อค่ะ ได้ของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตนะคนโสดนะ การเงินค่ะ การเงินเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ โครงการนี้ ก็มีแรงกระตุ้นให้ พบกับความมั่นคงคนโสดจะมีคู่ค่ะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ได้แต่งงานค่ะมีความคิดที่จะแต่งงานได้แก้วแหวนเงินทองอรวยค่ะได้พบคู่เป็นเศรษฐีค่ะ คู่มิตรอุปถัมภ์ค่ะเป็นแรงกระตุ้นให้ตนเองได้ผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ อังคารเล็งลัคนานะคู่นี้ก็ได้มีการเงินที่มั่นคงสนับสนุนนะมี ความมั่งคั่งโชคดีจากการเงินนะถ้าติดขัดเรื่องการเงินก็ยืมคุณแฟนได้ค่ะ ยืมแล้วไม่ต้องคืนก็ได้นะ เขารวยกว่าค่ะ โชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนี้ก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะคะภายภาคหน้าก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ การศึกษาดีความรู้ดีภายภาคหน้าก็ได้ปล่อยวางนะ มีภาระนะทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามงานกสิกรรมได้บริหาร ได้ทำอยู่เบื้องหลังนะคะ มีดาวเกต ตัวเองที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ได้พบกับคู่ตัวท้วมๆตัวใหญ่ๆอุปถัมภ์นะเล็งลัคนาให้ตนเองได้พบกับความมั่นคง คนโสดมีคนมารักจริงหวังแต่งค่ะ กระตุ้นกองเชียร์ให้ ครอบครัวได้พ้นจาก อุปสรรคปัญหาค่ะ ได้แต่งงานค่ะ มีการเงินมาด้วย คนโสดนะคะได้เติมเต็ม ชีวิตจิตใจจิตวิญญาณนะคะเรียนรู้ที่จะได้เป็นผู้ให้ ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลบริหารธุรกิจเล็กๆของตนเองธุรกิจเล็กๆที่เรียกว่ารักนะงานบูติกงานความสวยความงามงานกสิกรรมงาน work from home นะคะ งานนี้มั่นคงกรรมอาชีพได้ลาภผล ได้มาจากการได้รับการอุปถัมภ์ จากผู้ใหญ่นะคะ งานยินดีบริการเอาใจใส่นี่ก็ได้ลดภาระของคนโสดให้ได้พบกับความมั่นคงมีคู่ค่ะ ได้ ความ อุปถัมภ์ จากญาติมิตรนะ อันนี้อยู่ให้ห่างไกล จากอะไร จากความรีบร้อนของตนเองนะคะ นะอังคารเล็งลัคนานะขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะอันนี้มีคู่แล้วได้เรียนรู้ ที่จะเข้าไปใกล้ชิดธุรกิจเล็กๆนะคะให้มั่นคงต่อไปค่ะ ได้เริ่มต้น ห่างไกล จากความว้าวุ่นนะคะได้เติมเต็ม จิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้เมตตาใจดีอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ เติมเต็มจิตวิญญาณของความสุขสันติสุขมาเยือนค่ะ ภายภาคหน้าก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรักคู่ครองได้บริหารธุรกิจ ความสวยความงามค่ะ Knowledge เป็นผู้มีความรู้นะคะ ผ่านตำรับตำราใช้แสงสดใสนะคะ มีร่มเงาร่มเย็นเป็นของตนเองแล้ว ตำราวิชาความรู้เติมอยู่เสมอเพื่อแผ่กิ่งก้านสาขา เป็นร่มเงาให้กับคนอื่นด้วยค่ะ นะได้เป็น ผู้บริหารการงานธุรกิจเล็กๆนะ เกิดความสุขสงบมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก็ยังหงุดหงิดนิดหน่อยนะคะ คนมีคู่ค่ะมีประเด็นอะไรบ้างไหม คนมีคู่มีอดีตที่ฝังใจนะ อดีต nothing impermanent นะคะ อดีตไม่แน่นอนค่ะ ใครก็ต้องได้เจอ เพราะความประมาท คือหนทางของความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ อะไรที่ว่าแน่นอนนั้นไม่แน่นอน ความฝันค่ะ ไล่ล่าจะทำให้เป็นจริงเหนื่อยค่ะ ฝันนี้ก็คือมันล่องลอยอยู่ใน อากาศนะ ถ้าเราคว้าไม่ได้มันก็เป็นการที่ เราฝันแล้ว ลงมือทำไหมต้องลงมือทำค่ะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปด้วยความประมาท กับฝันที่จะทำให้เป็นจริง ขยันหารัก ได้ทำงานที่ใฝ่ฝันนะคะ แม้จะผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง ได้เรียนรู้จากบทเรียนของอดีตค่ะ งานในฝันค่ะ งานศิลปะ เป็นศิลปินเป็นดารานะคะ มีไอเดีย ก็ต้องเรียนรู้เปิดใจออกกว้างขยันนะคะ อันนี้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ จะเป็นสายมู ก็ได้นะคะ ใช้ความคิดคำพูดนะ อันนี้คือมรณะมรดกตกทอดนะคะ จะหาลาภผลด้วยความคิด มีไอเดีย ก็ลองไปเรียนหลักสูตรคอร์สสั้นๆนะคะ ต่อยอดงานไอเดียงานออนไลน์นะคะ ความคิดคำพูดหาลาภผล ไปอยู่ความมั่นคง ของการเริ่มต้น การงานอาชีพค่ะ ใช้สติปัญญาประสบการณ์นะคนมีคู่ค่ะ ก็ได้พบ กับรักไม่คาดฝันนะคะ รักนี้ ก็ได้ลงจากคานนะ เชื่อมั่นในตนไม่ขาดศรัทธายิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ มีประสบการณ์ก็จะได้ กล้าหาญลงมือทำนะคะมีไอเดียความคิดหาลาภผลการงานใหม่ๆมั่นคง กับงานเก่าๆแล้วมีอีกงานใหม่เข้ามานะคะ แข่งขันที่ความคิดของตนเองนำมาใช้ค่ะ นะคิดดีพูดดีก็ได้ลาภการงานนะเริ่มที่งานก่อนเดี๋ยว นะ ไอเดียมันเจิดส่งออกไปถึงไกลก็ผลตอบแทนก็จะ ให้รางวัลแน่นอนนะคะไม่มีอะไรที่ไม่ให้ผลตอบแทนกับความเหน็ดเหนื่อยค่ะขยันค่ะ นะ ตัวเองค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องการ ถึงเวลาแล้วนะที่จะทำนะไม่ใช่เหตุบังเอิญนะทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนนะ การเปลี่ยนแปลงหาลาภผลการงาน เป้าหมายไปยาวๆนะงานเดิมนี่ก็ได้ ทำงานเก่าแก่ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ สิ้นสุดการรอคอยแล้วหว่านพืชพันธุ์อะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนค่ะ หุ้นส่วนก็มาเล็งลัคนาตัวเองเล็งตัวเองนะ เพื่อการ เปลี่ยนแปลงหาการเงินรายได้งานบุญงานกุศลค่ะ งานนี้ก็ ศึกษาเรียนรู้นะพบดวงตาเห็นธรรมยังไม่เท่า พบตนเองก่อนค่ะ นะ คิดมากคิดเยอะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ พลังงานความคิดนะขยันลงมือทำค่ะมีไอเดียสร้างสรรค์ ฝันจะเป็นจริงก็ต้องเริ่มนะปาฏิหาริย์จะปรากฏคิดแล้วไม่ลงมือทำก็ ความฝันก็เป็นเพียงนามธรรมค่ะนำพลังไปวางแผนนะคะ ใช้ความคิด ลงทุนค่ะไม่ได้ลงทุนอะไรมากค่ะลงทุนด้วยปัญญาค่ะ งานออนไลน์งานอยู่เบื้องหลังค่ะ งานปิดทองหลังพระนะ หรือไม่ก็ คนโสดและคนมีคู่เนี่ยคนมีคู่นี้มีประเด็นก็คือ ก็ได้ พบคู่แล้วนะคะ คู่ที่เคยร่วมใช้ชีวิตกันมาก่อนนะ การหวนมาเจอกันนี่ก็ พบแล้วตนเองก็ ยังคง ปรารถนาที่จะหว่านพืชพันธุ์เมล็ดต่อไปนะฮะ การเงินค่ะเนี่ยกระดุมพระการเงินไปอยู่ปุตตะคือโครงการที่เริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆงานออนไลน์งานอยู่เบื้องหลังงานใช้ไอเดียสร้างสรรค์จินตนาการค่ะมีการเงินเพิ่มมาอีก ก็เริ่มที่ ตัวเรากระตุ้น เล้งไปที่ แข่งขันที่ตนเองนะ แก้ไขปัญหาที่ตนเองค่ะก่อนที่จะ ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะด้วยปัญญานะ งานออนไลน์ค่ะ คนมีคู่นี้ พบรักในฝันแล้วค่ะ คู่เคยร่วมใช้ชีวิตกันมาก่อนคู่ หน้าตาเครียดๆนั่นนะคู่ของเขารวยค่ะแต่สิ่งที่ชาว พิจิกคนมีคู่มีประเด็นนี้ มีความคิดแต่ยังคง ไม่ลงมือทำค่ะ นะคิดไอเดียสร้างสรรค์แล้วถึงเวลาจะลงมือทำ เมื่อไรนะก็ต้อง สักพักหนึ่งละหนานะ พระพ่อเสียจุดประสงค์จุดเป้าหมายใช้แสงสดใสนะคะ จะลงมือทำอะไรต้องมีเป้าหมายค่ะ นะถ้าจะมี คิดจะลงมือทำ อันนี้เป็นการเสียสละนะคะ เพื่อจะให้ได้มา เพิ่มเติมไปอีก มีดวงตาเห็นธรรมค่ะ ธรรมก็คือธรรมชาติการลงมือทำ ทำความดีค่ะมันทำยากค่ะ จะทำแล้ว ก็จะมีความสุขหรือไม่ ไม่ลองไม่รู้ค่ะชาวพิจิกเองค่ะต้องลองค่ะอังคารเล็งลัคนานะ คิดไปก่อนค่ะ อันนี้ก็มีบ้านมีรถ หลักทรัพย์ที่ดินเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือการหาการเงินรายได้ใหม่ๆการลงทุนด้วย ปัญญานะคะ เรียนรู้การเป็นผู้ให้ก่อนค่ะ ด้วยความเปิดเผยค่ะ โชคดีค่ะ